สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา พิจารณาข้อมูลเชิงลึกนะคะ จากการประชุมระดับนานาชาติที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความพยายามของสปปลาวนะคะ ในการขับเคลื่อนภาคเกษตรกรรมผ่านความร่วมมือแล้วก็การลงทุนต่างๆ แหล่งข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือ เอกสารสรุปผลการเข้าร่วมเวทีหารือที่ว่าของคณะผู้แทนสปปลาวเองเลยค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือกลั่นกรองเอาสาระสำคัญออกมา เพื่อให้พอจะเห็นภาพรวมนะคะ ทั้งนโยบาย ยุทธศาสตร์โอกาส แล้วก็แน่นอนความท้าทายด้านการเกษตรของสปปลาวที่เขาไปนำเสนอในเวทีระดับโลกมา ลองนึกภาพตามนะคะ การประชุมเนี่ยจัดถึงกรุงโรม ประเทศอิตาลีเลย เป็นเวทีที่แบบมีผู้แทนระดับสูงจากนานาประเทศ องค์กรระหว่างประเทศ แล้วก็ภาคเอกชนด้านเกษตรมารวมตัวกันเยอะมากค่ะ
ถูกต้องครับ เวทีที่ว่านี่ก็คือ World Food Forum แล้วก็ Hand in Hand Initiative Investment Forum 2025 ครับ จัดช่วงวันที่ 14-17 ตุลาคม 2025 ที่สำนักงานใหญ่ FAO หรือองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ ที่กรุงโรม วัตถุประสงค์หลักๆ ของเวทีนี้จริง ๆ เลยเนี่ย ก็คือการสร้างความร่วมมือที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ระหว่างภาครัฐ เอกชน แล้วก็พันธมิตรเพื่อการพัฒนาต่างๆเพื่อเป้าหมายในการยกระดับภาคเกษตรให้ทันสมัยขึ้น แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ สร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนทั่วโลกครับ
โอ้โห เป็นเวทีที่มีความสำคัญมาก ๆ เลยนะคะเนี่ยคำถามที่เราจะมาหาคำตอบกันก็คือว่า สปปลาวเนี่ยเขาใช้โอกาสนี้นำเสนอภาพประเทศตัวเองยังไงบ้าง อะไรคือจุดแข็งที่เขาเน้นย้ำ แล้วก็มีความท้าทายอะไรที่น่าจับตามองเป็นพิเศษบ้างคะ เรามาเริ่มสำรวจรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ
ข้อมูลสรุปที่ได้มานะครับ การนำเสนอหลักๆ เลยของคณะผู้แทนสปปลาว ซึ่งนำโดยท่านรองรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขาจะมุ่งเน้นไปที่นโยบายส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ แล้วก็ การดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับในภาคการเกษตร ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจสปปลาวเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้เนี่ยเขายังได้นำเสนอยุทธศาสตร์การเติบโตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือที่เรียกว่า Green Growth Strategy ด้วยครับ
การเน้นเรื่อง Green Growth นี่ ก็สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาทั่วโลกเลยนะคะ แสดงว่าสปปลาวเขาก็มองเห็นศักยภาพตัวเองในด้านเกษตรกรรมยั่งยืนพอสมควรเลยสิคะ
ใช่ครับ ในเอกสารนี่เขาใช้คำว่าสปปลาวมีท่าแข็งบ่มซ่อนนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือศักยภาพที่ยังซ่อนเร้นอยู่มากมายในภาคเกษตร แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเหมือนกันว่า ศักยภาพเหล่านี้ยังถูกนำมาใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ คือในการพัฒนาภาคเกษตรให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกอะครับ
อ๋อเหรอคะ แล้วปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้ศักยภาพเหล่านั้นยังซ่อนอยู่หรือว่ายังใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่มันคืออะไรบ้างเหรอคะ อุปสรรคสำคัญๆนะคะ
มีหลายมิติที่เขาพูดถึงเลยครับ อย่างแรกเลยคือข้อจำกัดด้านเทคนิควิชาการ แล้วก็เทคโนโลยีการเกษตร ที่อาจจะยังไม่ทันสมัยเท่าที่ควร ประการที่ 2 คือโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ชนบท โดยเฉพาะพวกระบบชลประทาน เส้นทางคมนาคมที่ยังต้องการการพัฒนาอีกเยอะครับ ประการที่ 3 อันนี้ก็สำคัญคือ ผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แล้วก็ดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย และประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลย ซึ่งเป็นเหมือนมรดกตกทอดจากประวัติศาสตร์เลยนะครับ ก็คือปัญหาจากระเบิดที่ไม่แตก หรือ unexploded ordnance ที่เราเรียกสั้น ๆ ว่า UXO ที่มันยังคงตกค้างอยู่เยอะมากจริง ๆ ในพื้นที่เกษตรกรรมทั่วประเทศเลยครับ
โห เรื่อง UXO นี่เป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบยาวนานแล้วก็รุนแรงจริง ๆ นะคะเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยอย่างเดียว แต่มันเป็นข้อจำกัดใหญ่มาก ๆ เลยต่อการขยายพื้นที่เพาะปลูก แล้วก็การใช้ประโยชน์ที่ดินด้วยใช่ไหมคะ
เกษตรของสปปลาว คือมันทำให้พื้นที่ที่อาจจะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเนี่ยไม่สามารถนำมาใช้เพาะปลูกได้อย่างปลอดภัย แล้วก็เพิ่มต้นทุนเยอะมากในการจะไปบุกเบิกพื้นที่ใหม่ๆ ทางรัฐบาลลาวเองเขาก็ตระหนักถึงปัญหานี้ดีมากๆครับ แล้วก็ระบุว่ากำลังทำงานอย่างใกล้ชิดเลยกับพวกหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาแล้วก็องค์กรระหว่างประเทศต่างๆ เพื่อเร่งรัดการเก็บกู้ UXO ให้ได้มากที่สุดเพื่อปลดล็อกศักยภาพที่ดินตรงนั้นนะครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วนอกจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเรื่อง UXO แล้วเนี่ย รัฐบาลลาวเขามีแผนหรือว่ามียุทธศาสตร์ระยะยาวอะไรบ้างไหมคะ ที่จะเอาชนะความท้าทายอื่น ๆ แล้วก็ขับเคลื่อนภาคเกษตรไปข้างหน้าได้นะคะ
มีครับ มีการวางกรอบยุทธศาสตร์ แล้วก็ปรับปรุงกฎระเบียบที่สำคัญสำคัญหลายด้านเลย เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการพัฒนาแล้วก็การลงทุนมากขึ้น ที่เด่นๆ ชัดๆ เลยนะครับ คือการประกาศใช้กฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุนฉบับใหม่ ซึ่งอันนี้ก็คาดว่าจะช่วยลดขั้นตอน แล้วก็สร้างแรงจูงใจให้นักลงทุนต่างชาติได้มากขึ้น นอกจากนั้นก็ยังมีการวางวิสัยทัศน์การพัฒนาประเทศระยะยาว ไปจนถึงปี 2040 เลยนะครับ
โห 2040 เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีการกำหนดยุทธศาสตร์การจัดการ แล้วก็พัฒนาที่ดิน เพื่อการเกษตรจนถึงปี 2030 ยุทธศาสตร์แห่งชาติว่าด้วยการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศถึงปี 2030 ซึ่งภาคเกษตรก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือยุทธศาสตร์การพัฒนาการเกษตร ควบคู่ไปกับการปกป้องสิ่งแวดล้อมสำหรับช่วงปี 2026 ถึง 2035 ครับ
ฟังดูเป็นชุดนโยบายแล้วก็ยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมหลายมิติมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องลงทุน ที่ดิน สภาพภูมิอากาศ แล้วก็การพัฒนาภาคเกษตรโดยตรงเลยคำถามคือ แล้วยุทธศาสตร์เหล่านี้มันจะทำงานสอดประสานกันยังไงคะ เพื่อจะนำไปสู่เป้าหมายใหญ่ ๆ ที่วางไว้อะค่ะ
ผมว่าหัวใจสำคัญน่าจะอยู่ที่การสร้างความเชื่อมโยง และก็การบูรณาการนะครับ ตัวอย่างเช่น ยุทธศาสตร์ด้านที่ดินกับการเกษตรเนี่ยก็ต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ด้านสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้การผลิตมันมีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืน ในขณะเดียวกันกฎหมายส่งเสริมการลงทุน ก็ต้องเอื้อให้เกิดการลงทุนในเทคโนโลยี หรือโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นตามยุทธศาสตร์เหล่านั้นด้วย คือเป้าหมายร่วมกันก็คือการยกระดับภาคเกษตร ให้มีผลิตภาพสูงขึ้น เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และก็สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ จะนำไปสู่ความมั่นคงทางอาหาร และก็การลดความยากจนในที่สุด
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือความพยายามของสปปลาว ในการเปลี่ยนสถานะจากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลหรือ landlocked ให้กลายเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงทางบกหรือ land-linked ในภูมิภาค เรื่องนี้น่าจะส่งผลต่อภาคเกษตรโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห ส่งผลอย่างยิ่งเลยครับ อันนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่อาจจะพลิกเกมหรือ Game Changer ของสปปลาวเลยทีเดียว แนวคิดคือการเปลี่ยนข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ให้กลายเป็นโอกาสทางการค้า และการขนส่ง โครงการที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ ก็คือ การเปิดให้บริการเส้นทางรถไฟลาวจีน ซึ่งมันเชื่อมสปปลาวเข้ากับตลาดขนาดใหญ่ของจีน แล้วก็มีศักยภาพที่จะเชื่อมต่อไปยังเอเชียกลางหรือยุโรปได้ในอนาคตด้วยซ้ำ คือรถไฟสายนี้มันช่วยลดทั้งระยะเวลาแล้วก็ต้นทุนการขนส่งสินค้าเกษตรได้แบบว่ามหาศาลเลยครับ
อ๋อ หมายความว่าผลผลิตทางการเกษตรจากสปปลาว อย่างเช่น กล้วย ยางพารา หรือว่ากาแฟเนี่ย ก็สามารถไปถึงผู้บริโภคในจีนได้เร็วขึ้น แล้วก็ในราคาที่แข่งขันได้มากขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ นอกจากเส้นทางรถไฟลาวจีนแล้วเนี่ย สปปลาวเขายังมีความร่วมมือกับเวียดนามด้วยนะครับ ในการใช้ประโยชน์จากท่าเรือน้ำลึกบุงอ่าง ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนการเปิดประตูสู่ทะเลอีกทางหนึ่งให้กับสินค้าลาวเลยทำให้สามารถส่งออกไปตลาดโลกอื่น ๆ ได้สะดวกขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือ ความพยายามในการสร้างโครงข่ายโลจิสติก ที่มันเชื่อมโยงการผลิตภายในประเทศ เข้ากับเส้นทางการค้าระหว่างประเทศเหล่านี้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตรได้อีกมากเลยครับ
การเปลี่ยนจาก landlocked เป็น land-linked นี่เป็นการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ที่น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ กลับมาที่เวทีที่กรุงโรมหน่อยค่ะสปปลาวเขาได้ใช้โอกาสนี้เชิญชวนให้นักลงทุนหรือว่าพันธมิตรต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในด้านไหนเป็นพิเศษบ้างคะสำหรับภาคเกษตร
มีการเชิญชวนอย่างชัดเจนเลยครับ ให้หุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาแล้วก็ภาคธุรกิจเอกชนจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาพิจารณาโอกาสในการลงทุนในสปปลาว โดยจะเน้นหนักไปที่ 3-4 ด้านหลักๆ เลยครับ คือ 1. การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตรที่ยังขาดแคลนอยู่ เช่นการพัฒนาระบบชลประทานให้มันครอบคลุมพื้นที่มากขึ้น การสร้างหรือปรับปรุงถนนหนทางในชนบท เพื่อการขนส่งผลผลิต 2. คือการพัฒนาชนบทโดยรวม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร และ 3. ซึ่งอันนี้สำคัญมาก คือการเสริมสร้างขีดความสามารถหรือ capacity building ให้กับเกษตรกรลาวเองครับ
คำว่าเสริมสร้างขีดความสามารถในบริบทนี้ มันหมายถึงอะไรบ้างคะ พอจะขยายความได้ไหมคะ
เลยครับ มันก็หมายถึงการทำให้เกษตรกรมีความรู้ มีทักษะ แล้วก็มีเครื่องมือที่จำเป็นในการทำการเกษตรสมัยใหม่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็ครอบคลุมตั้งแต่การถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการเพาะปลูก การจัดการฟาร์ม การใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม เช่น การใช้ปุ๋ยอย่างถูกวิธี การจัดการน้ำ การป้องกันโรคแมลงศัตรูพืช ไปจนถึงการส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกร การแปรรูปผลผลิตเบื้องต้นเพื่อเพิ่มมูลค่า แล้วก็ที่สำคัญคือการเชื่อมโยงเกษตรกรเข้ากับตลาด ทั้งตลาดในประเทศ แล้วก็ตลาดส่งออก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอาเซียน แล้วก็ตลาดอื่น ๆ ในภูมิภาคด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ คือเป็นการพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำเลย เพื่อให้ภาคเกษตรทั้งหมดแข็งแกร่งขึ้น ไม่ใช่แค่การสร้างสิ่งก่อสร้างอย่างเดียว แล้วในงานประชุมครั้งนั้นนะคะ มีสัญญาณตอบรับจากนักลงทุนต่างชาติยังไงบ้างคะ เขาให้ความสนใจโอกาสในสปปลาวมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ในเอกสารสรุปเขาระบุไว้นะครับว่า นอกเหนือจากการนำเสนอในเวทีกลางแล้วเนี่ย คณะผู้แทนสปปลาวก็ยังได้เข้าร่วมการประชุมทวิภาคี และก็กลุ่มย่อยต่างๆ ด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสหารือกับบริษัทเอกชนหลายแห่งเลย ทั้งจากยุโรปแล้วก็เอเชีย บริษัทเหล่านี้เขาก็แสดงความสนใจนะครับที่จะเข้ามาศึกษาลู่ทาง แล้วก็อาจจะลงทุนในภาคการเกษตรของสปปลาวในอนาคต ซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นสัญญาณเชิงบวกที่น่าสนใจนะครับ มันสะท้อนว่าสิ่งที่สปปลาวนำเสนอ ทั้งในแง่ศักยภาพ แล้วก็นโยบายส่งเสริมเนี่ย มันเริ่มเป็นที่รับรู้แล้วก็ดึงดูดความสนใจจากภาคธุรกิจระหว่างประเทศแล้วเหมือนกัน
การที่ภาคเอกชนแสดงความสนใจจริงจังแบบนี้ ก็น่าจะเป็นตัวชี้วัดที่ดีนะคะ ว่านโยบายแล้วก็ยุทธศาสตร์ที่วางไว้เนี่ย มันมาถูกทางในระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมบริบทของเวที Hand in Hand Initiative ของ FAO ด้วยนะครับ ซึ่งเป้าหมายหลักของข้อริเริ่มนี้คือการทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวกลางหรือ Matchmaker นะครับ คือเชื่อมโยงประเทศสมาชิกที่มีแผนการลงทุนด้านเกษตรที่ชัดเจน เข้ากับแหล่งทุนแล้วก็นักลงทุนทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการเงินระหว่างประเทศ เพื่อระดมทรัพยากรไปสู่โครงการที่จะช่วยเร่งรัด การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDGs โดยเฉพาะเป้าหมายด้านการขจัดความหิวโหย SDG 2 แล้วก็การลดความยากจน SDG 1 ดังนั้นการที่สปปลาวเข้าร่วมแล้วก็นำเสนอแผนในเวทีนี้อย่างแข็งขันเนี่ยจึงเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงความมุ่งมั่น ที่จะใช้การลงทุนแล้วก็การพัฒนาภาคเกษตร เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาประเทศครับ
ถ้าอย่างนั้นลองสรุปภาพรวมอีกครั้งนะคะ จากการเข้าร่วมเวทีหารือระดับโลกครั้งนี้เนี่ยสปปลาวก็ได้ฉายภาพตัวเอง ในฐานะประเทศที่มีศักยภาพทางการเกษตรที่ยังรอการปลดล็อกอยู่นะคะ มีนโยบายเปิดรับการลงทุนจากต่างประเทศที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็มียุทธศาสตร์ที่มุ่งสู่การเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสอดคล้องกับทิศทางสากลด้วย
ขณะเดียวกันนะครับก็มีความกล้าหาญที่จะยอมรับความท้าทายสำคัญสำคัญที่มีอยู่จริง ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดด้าน เทคนิค เทคโนโลยี โครงสร้างพื้นฐาน ภัยพิบัติ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาใหญ่ที่ฝังรากลึกอย่าง UXO ซึ่งอันนี้เป็นโจทย์ที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายมาก ๆ ในการแก้ไข แล้วรัฐบาลเขาก็แสดงท่าทีที่พร้อมจะทำงานร่วมกับพันธมิตรต่าง ๆ ด้วยครับ
ค่ะ แล้วเพื่อที่จะก้าวข้ามความท้าทายเหล่านั้น เครื่องมือสำคัญที่สปปลาวเตรียมไว้ก็คือชุดของยุทธศาสตร์ แล้วก็กฎหมายที่เราได้คุยกันไปนะคะ ทั้งกฎหมายส่งเสริมการลงทุนใหม่ วิสัยทัศน์ระยะยาว ยุทธศาสตร์ด้านที่ดิน ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แล้วก็แผนพัฒนาการเกษตรและสิ่งแวดล้อมฉบับล่าสุด
ใช่ครับ แต่จุดที่อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากที่สุด แล้วก็น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยก็คือ ความพยายามอย่างจริงจังในการพลิกโฉมประเทศจาก landlocked สู่ land-linked ผ่านเมกะโปรเจกต์อย่างรถไฟลาวจีน แล้วก็การใช้ประโยชน์จากท่าเรือเวียดนาม คือถ้าโครงการเชื่อมโยงเหล่านี้มันสามารถพัฒนาต่อไปได้อย่างเต็มศักยภาพ ควบคู่ไปกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สนับสนุนภายในประเทศด้วยนะ มันมีพลังที่จะปฏิวัติการเข้าถึงตลาดของสินค้าเกษตรลาว แล้วก็อาจจะเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
ที่สำคัญคือสปปลาวไม่ได้เพียงแค่นำเสนอข้อมูลนะคะ แต่ยังส่งคำเชิญอย่างเป็นรูปธรรมเลย ไปยังนักลงทุนแล้วก็หุ้นส่วนนานาชาติ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐาน ระบบชลประทาน การพัฒนาชนบท แล้วก็การยกระดับขีดความสามารถของเกษตรกร ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเปิดประตูสู่ความร่วมมือที่จับต้องได้
และผลลัพธ์เบื้องต้นที่เราเห็นได้จากการประชุมครั้งนี้ ก็คือการที่บริษัทเอกชนต่างชาติหลายราย แสดงความสนใจ ซึ่งก็เป็นเหมือนหมุดหมายเล็กๆ แต่สำคัญนะครับ ที่บ่งชี้ว่าโอกาสในการลงทุนด้านการเกษตรในสปปลาวนั้น มีอยู่จริง แล้วก็เริ่มเป็นที่น่าดึงดูดใจแล้ว
เอาละค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วที่เราจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดต่อยอดกันนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันมาทั้งศักยภาพ ความท้าทาย นโยบายยุทธศาสตร์ แล้วก็โครงการเชื่อมโยงต่างๆ คำถามที่น่าขบคิดก็คือว่า สปปลาวจะสามารถบริหารจัดการความซับซ้อนเหล่านี้ โดยเฉพาะการรับมือกับปัญหา UXO ที่ต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลมากๆ ควบคู่ไปกับการเดินหน้าโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ เพื่อพลิกฟื้นภาคเกษตรให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด และบรรลุเป้าหมายความมั่นคงทางอาหาร ควบคู่กับการพัฒนาที่ยั่งยืนได้จริงหรือไม่ แล้วนอกเหนือจากเม็ดเงินลงทุนจากภายนอกหรือกรอบนโยบายที่ดีแล้วเนี่ย ปัจจัยภายในอะไรอีกบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็ศักยภาพของกลไกภาครัฐเอง ที่จะเป็นกุญแจสำคัญอย่างแท้จริง ในการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์เหล่านี้ให้กลายเป็นความจริงได้ นี่เป็นคำถามที่น่าจะยังต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปค่ะ